พี่เนาะ พาใบมาหา
พี่ใบ้
ไม่ลูก
ใช่ไปคุยกับใบมันใบมันบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยเดี๋ยวคุยเสร็จแล้วพาไปดูหมอลำ ไป
เออ
อย่าไปหึงเขานะเขาไปงานมา
แหม
อ๋อ เขาก็ลำได้เขาก็ลำได้
อ๋อเขาก็เป็นหมอลำได้เหมือนกัน
ใช่
ไม่เอามันไม่ได้อรรถรส
เขาป่วยเขาเลยไปหาหมอลำมา
ป่วยป่วยอะไรอะจ๊ะ
ป่วย ก็ก็ป่วยมาแล้วไปหาหมอมา
มันไม่ใช่หมอปวดโรค
อ่า
จริงเลย
อะไรนะ
เดี๋ยวขอคุยกันเองนะ
แล้วแต่
อะไรอะไร
พี่ใบจ๋า
อะไรนะ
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 นอนเจอนอนจะเรียกว่าโคมมาทำเลย
พี่ใบไปไหนมาจ๊ะ
วันนี้มานี่มานั่งนี่คุยกัน
อะไรนะอะไรนะอะไรอะไรอ่ะ
พี่ใบมาหาหญิงน้อย
อะไร
มาช้าจังเลย
อะไรนะ
เออรู้แล้ว แหม
อย่าไปว่าเขา
หนู ไม่ให้เขาลูก
ป้า
นี่มึงโยนให้อย่างนี้เหรอ
โยนทำไมของรักของหวง หญิงน้อยเอามาให้เอาไว้นอนกอดกันนะ
ดาวเอ๋ยดาวพรังพราวฟ้าสูง และเจ้าดาวรุ่ง งามเพียงเธอเจอจ้า อยู่แห่งใด ก็ใส ถึงใจ ติดตา อยู่ดาราที่บนนภา อาย
เหรอ
ยามยิ้มยวนเจ้าชวนวานซึ้ง ดังน้ำพึ่ง เดือนห้าก็หาเทียบได้
หวานคะ
ดวงเนตรช่างงามคมคำเสียยิ่งกระไร ดุจเนตรทราย ที่คอยชะไม้ตามอง
น้ำคำหวานชาวรัก คำเจรจา เรือพี่มา ยกยอง คำกล่าวย้อเยินยิ่งต้องเพิ่มทองกลัวแค่ ไม้ปองเรื่องราวเรื่องอารมณ์ ดัง น้ำใส แต่ไหล พิษ ดื่มเพียงนิด ชีวิตไป สลายลง กลัวพี่เป็นชายไม่เลี้ยงไว้เพียงแค่ชม ยิ่งให้ตรองตรองชีวิตยิ่งกว่าพิษยา
เรารักกันเจ้าหวั่นไป ใหญ่
กลัวพี่เป็นชายเหมือนใครๆเขาว่า
ตัวพี่เป็นชายใจ พระ จะแก้วตา
กลัวออกลายมาให้เห็นว่าเป็นพระปลอม
แม้ใจ เปิดได้ จะให้เจ้าด
ใครู จะไปรู้ไม่มีประตู ปากดอก
เมื่อพี่เปิดใจ ชะไหนเจ้าจึงไม่ยอม
ก็เพิ่งจะพร้อม
อย่างนั้น ขอหอมแก้มเลย
ไม่ได้
เรารักกัน เจ้าหวั่นไปใหญ่
กลัวพี่เป็นชายเหมือนใครๆเขาว่า
ตัวพี่เป็นชายใจ พระจะแก้วตา
กลัวออกลายมาให้เห็นว่าเป็นพระปลอม
แม้ ใจ เปิดได้จะให้เจ้าดู
ใครจะไปรู้ไม่มีประตู ปากดอก
เมื่อพี่เปิดใจ ชะไหน เจ้าจึงไม่ ยอม
ลูกคอดีเหลือเกินเนาะ
แม่ ลูกคอเป็นหมอลำ
ก็เพิ่งจะพร้อม
อย่างนั้น ขอ หอมแก้มเลย
ขอเสียงเอ็นอาร์
ได้
ไป ปกติมึงก็หอมทีเดียว วันนี้มึงหอมเหมือนมึงพิสูจน์กลิ่นว่าเป็นอะไรมาหรือเปล่า
เธอ ขยี้จังเลยนะ
ตั้งแต่อีหมูขึ้นเวทีหมอลำเนี่ยเอาใหญ่แล้วเหรอ